ค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำผัดถั่วแขกของเราวันนี้นะคะ ก็มีถั่วแขกเนาะล้างแล้วหั่นแล้ว แครอทหั่นกระเทียมสับ แล้วก็กุ้งค่ะ วันนี้ใช้กุ้งตัวเล็ก เครื่องปรุงมีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำมันงา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ